สวัสดีค่ะ พวกเรา
Sora! Sora ค่ะ
อยากส่งออกไปให้ถึงใจเธอทุกดาวที่มีที่มันยังอยู่ตรงนี้และไม่ว่ายังไงต่อให้ลังเลอีกนานแค่ไหนจะเผยความในใจไปสักวัน
สวัสดีค่ะ มินมิน Sora! Sora สีชมพูค่ะ
สวัสดีค่ะ พาย Sora! Sora สีน้ำเงินค่ะ
สวัสดีค่ะ ปิ่น Sora! Sora สีเขียวค่ะ
สวัสดีค่ะ เบส Sora! Sora สีเหลืองค่ะ
สวัสดีค่ะ กังหัน Sora! Sora สีดำค่ะ
สวัสดีค่ะ จิเวล Sora! Sora สีม่วงค่ะ
สวัสดีค่ะโฟโม Sora! Sora สีแดงค่ะ
สวัสดีค่ะ หมูแพร Sora! Sora สีส้มค่ะ
ตอนนี้ทั้งที่มันก็ควร
ค่ะ ที่ไปที่มาของวง Sora! Sora นะคะ Sora! Sora เป็นวงแรกในค่าย Catsolute ค่ะคำว่า Sora! Sora เนี่ย โซลาแรกหมายถึงดูนั่นสิ และโซลาที่ 2 หมายถึงท้องฟ้า งั้นคำว่า Sora! Sora หมายถึงดูนั่นสิท้องฟ้าค่ะ ซึ่งวงเรานะคะคำว่า Sora! Sora เนี่ยมาจากคอนเซปต์ที่เราอยากจะเป็นท้องฟ้าในทุกฤดูกาลของชีวิตของทุกคนค่ะ
แนวเพลงของวงก็จะเป็นแนว J-pop ค่ะ แล้วก็ถ้าถามถึงเอกลักษณ์ก็แน่นอนค่ะต้องเป็นท้องฟ้าค่ะ เพราะว่าเราพร้อมที่จะเป็นท้องฟ้าให้กับทุกคนแล้วก็ในทุกฤดูกาลค่ะ
มันยากเกินไปจะเอ่ยความในใจ
ค่ะหมูแพนนะคะก็อยากจะเป็นตัวแทนของฤดูใบไม้ผลิค่ะ เพราะว่าในขณะที่เรามองใบไม้หล่นลงมาค่ะ ก็แสดงถึงความเหงาและก็ความอบอุ่นในเวลาเดียวกันค่ะ
สำหรับฟูโมนะคะ เป็นตัวแทนของฤดูร้อนค่ะ เพราะว่าฤดูร้อนเป็นมันจะมีเทศกาลที่ฟังเพลงรู้สึกว่ามันสนุกเชียร์ได้ และฟูโมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะสนุกไปพร้อมกับโมด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับจิวนะคะจิวชอบฤดูหนาวค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่แบบว่าสบายๆง่ายๆชิลๆใช่ไหมคะเหมือนกับฤดูหนาวนั่นเองค่ะที่แบบว่าเราเนี่ยสามารถออกไปเดินเล่นได้สบายๆชิลๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
ส่วนกังหันนะคะ กังหันก็อยากเป็นฤดูที่ทุกคนมองมาแล้วก็เห็นค่ะ คือส่วนตัวเป็นคนที่ชอบฤดูร้อนนะคะ แล้วก็ตัวเองเป็นสีดำเนาะก็ขอเป็นฤดูร้อน เพราะว่าฤดูร้อนร้อนจนไหม้ผิวตัวดำเลยแล้วกันค่ะ
ค่ะของเบสนะคะก็เป็นฤดูใบไม้ผลิค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าอย่างตัวเองเวลาไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งก็เริ่มใหม่ได้เสมอเลยค่ะ ก็มีความสดใสเสมอในทุกๆวันค่ะ
ค่ะสำหรับปิ่นปิ่นก็คิดว่าปิ่นเป็นฤดูใบไม้ผลิค่ะ เพราะว่าปิ่นเป็นคนที่สบายๆค่ะ อบอุ่น
ค่ะส่วนตัวพายนะคะพายคิดว่าตัวเองเหมือนฤดูฝนค่ะ ที่มีหลากหลายอารมณ์ แล้วก็คาดเดาไม่ได้ค่ะ
สำหรับมินนะคะ คิดว่าเป็นฤดูใบไม้ผลิค่ะ เพราะว่าสำหรับหนูคิดว่าการใบไม้ผลิเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการจากลา แต่ว่ามันก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีค่ะ เหมาะกับการเริ่มต้นใหม่ เจออะไรดีๆ ประสบการณ์ดีๆค่ะ
ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นเวทีเดบิวต์แรกของพวกเรานะคะ และพวกเราก็ได้นำโชว์ที่ซุ่มซ้อมกันมาหลายเดือนนะคะ ได้นำมาโชว์ที่เวทีนี้ก็พวกเรารู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ ค่ะ แต่ว่าพวกเรานะคะก็ทำโชว์ออกมาให้เต็มที่นะคะเพื่อที่จะแสดงโชว์ออกมาให้ทุกคนดูในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับเพลงเปิดตัวของวงเรานะคะ ชื่อเพลงว่าสักครั้งที่ได้บอกเธอค่ะ เป็นเพลงที่จะสื่อความหมายนะคะ ของผู้หญิงคนหนึ่งที่แอบชอบคนคนหนึ่งอยู่ค่ะ แล้วก็ได้แต่เก็บมันไว้ในใจ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เก็บมันไว้ไม่ได้อีกแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะส่งออกไปให้ถึงตัวเธอนั่นเองนะคะ สำหรับเพลงที่2นะคะ ชื่อเพลงว่าจดหมายถึงฉันในอนาคตค่ะ เป็นเพลงที่พิเศษมากๆ เพราะว่ามาเปิดในงานครั้งนี้นะคะ เป็นงานแรกเลยค่ะ แล้วก็เป็นเพลงที่สนุกสนานนะคะ ดนตรีก็มีจังหวะแบบสามารถเต้นตามไปด้วยได้นะคะ แล้วก็เนื้อเพลงก็สื่อถึงการที่เราอยากจะส่งจดหมายถึงตัวเองในอนาคตค่ะ
ค่ะก็ฝาก MV แรกของพวกเรานะคะ เป็น first single แรกของพวกเรานะคะ เพลงสักครั้งที่ได้บอกเธอนะคะ สามารถชมได้ใน YouTube Sora Sora นะคะ และทุกคนนะคะก็สามารถติดตามพวกเรานะคะ ได้ใน Facebook Sora Sora นะคะ Instagram Twitter Sora Sora _idol นะคะ แล้วก็มี member ทั้ง 8 คนของพวกเรานะคะ ทุกคนสามารถติดตาม member ของพวกเรานะคะ โดยการพิมพ์ชื่อของ member และตามด้วยชื่อวงได้เลยค่ะ
กับความในใจไม่เคยได้บอกก็เพียงต้องการให้เธอรู้ในตอนนี้ ฉันจะบอกมันไป ความลับและความรู้สึกในใจ ว่ารักเธอมากมายสักเพียงใด ที่เคยลังเลกลับเปลี่ยนแปลงไป ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไปสักเท่าไหรรวบรวมความกล้าขึ้นภายในใจจะไม่กลัว พร้อมเดินเข้าไปเจอเธอได้แล้ว เข้าไปทักทายและยิ้มให้เธอ
พบกับเธอในครั้งนี้ ฉันพร้อมไม่ว่ายังไงก็จะบอกเธอออกไป
แค่สักครั้งที่ได้บอกเธอ
รักเธอนะ